ถ้ามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ร้านขนมหวานช้างม่อยเป็นร้านที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าที่จอดรถอาจจะหายากไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าหากได้ทานของหวานแล้วเนี่ยคุ้มค่าจริงๆ ของหวานที่นี่มีให้เราเลือกมากกว่า 30 อย่างเลย โดยส่วนตัวแล้วที่สั่งทานนะครับ ก็จะมีสลิมทับทิมกรอบเฉาก๊วยมะพร้าว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสามารถสั่งได้กี่อย่าง แต่เขาก็คิดราคาตามที่เขาตักให้เรานั่นแหละ มีเป็นจานครับรองไว้ที่ใต้ถ้วย แล้วพอเราเลือกเสร็จแล้วเขาจะถามเรานะครับว่าจะเอาพวกน้ำแดงหรือเอาเป็นน้ำกะทิน้ำเชื่อมราดก็แล้วแต่เรา แต่ที่ผมสั่งผมเอาเป็นน้ำกะทิราดนะครับ รสชาติหอมนัวหวานน้ำกะทิอย่าบอกใคร พอเขาตักขนมหวานให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอรับได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาโต๊ะนั่งทานได้เลย ส่วนทางด้านรสชาตินะครับ อร่อยเหาะไม่ต้องการันตีใดๆทั้งสิ้น บางคนก็ชอบน้ำแดง แต่ส่วนตัวชอบน้ำกะทินะครับ The best แล้ว ยิ่งอากาศร้อนๆนะครับ ชื่นใจที่สุดเลย บรรยากาศภายในร้านก็คึกคักตามที่เห็นเลยนะครับ ขนาดดึกแล้วค่ำแล้วเนี่ยก็ยังมีคนมาต่อแถวเรื่อยๆเลย ร้านนี้ปิดดึกนะครับ ยิ่งตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยคนยิ่งเยอะต่อแถวกันยาวเลย ร้านเปิดให้บริการนะครับ ประมาณเที่ยงถึงตีหนึ่งทุกวัน ยกเว้นวันศุกร์เสาร์นะฮะ จะปิดตีสอง ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเปิด5 โมงถึงตีหนึ่งนะครับ ไปเดินเล่นกาดหลวงมาเหนื่อยๆ เดินเล่นกำแพงเมืองหรือว่าไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มาตบท้ายที่ขนมหวานช้างม่อยเนี่ย อร่อยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้อาสาพาตุรีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ